ที่สุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะไปแลทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะรวมกับเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขังภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปี 2567 ค่ะ โดยรัตวานีที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีตำบลพลายวัดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีได้มีการจัดกิจกรรมหน่วยทันตกรรมพระราชทานส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขังค่ะภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปี 2567 โดยมีนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยนายแพทย์จิรชาติเรื่องวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอนุชานวลไทยค่ะผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้ต้องขังเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา904จิตอาสาพระราชทานแล้วก็บุคลากรด้านสาธารณสุขข่าวรวมค่ะ
ครับประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกล่าวเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปีนี้สำหรับกิจกรรมภายในนะครับก็มีการจัดการบริการหน่วยทันตกรรมจากหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดจนโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมให้บริการขูดหินปูนอุดควันท่อนควันและก็ผ้าควันขุดแก่ผู้ต้องขังอีกด้วยโครงการราชทัณฑ์ปันทุกเนี่ยถูกจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระองค์ท่านที่ทรงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องขังให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมเพื่อให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีสุขภาพที่ดีทางกายและใจนะครับ
ค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในการที่จะดำริให้ผู้ต้องขังทุกคนทั้งประเทศนะครับได้รับการดูแลด้านสุขภาพทั้งทางการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมตามหลักสิทธิมนุษยชน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับได้บูรณาการกันนะครับ โดยการนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและก็ทุกภาคส่วนในการที่จะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมที่บูรณาการกันหลายๆกิจกรรมเช่นกิจกรรมของการตรวจทันตกรรมให้บริการทางทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังซึ่งได้ความร่วมมือจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาช่วยกันในการที่จะให้บริการทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังนอกจากนี้นะครับยังมีบริการกับโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีในการที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงให้กับผู้ต้องขังด้วยและถ้าเกิดพบเป็นมะเร็งก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาที่ถูกต้องนอกจากนี้นะครับก็ยังบูรณาการกับโรงพยาบาลสวนสรานรมในการที่จะคัดกรองนะครับเรื่องสุขภาพจิตในผู้ต้องขัง และที่สำคัญที่สุดครับในรอบนี้นะครับในปีนี้เราจะมีกิจกรรมการที่จะให้บริการทางการแพทย์การสาธารณสุขร่วมกับสถานพยาบาลในเรือนจำโดยการจัดทำระบบ telemedicine ร่วมกับสถานพยาบาลในเรือนจำในการที่จะเชื่อมต่อในการดูแลทางการแพทย์และการสาธารณสุขให้ผู้ต้องขังในเรือนจำของเราได้รับการเข้าถึงนะครับการบริการอย่างเท่าเทียมกับคนข้างนอกที่สำคัญที่สุดครับตามแนวทางของท่านผู้ว่าการเรือนจำบอกว่าอยากจะแนวทางก็คือเราต้องการคืนคนดีสู่สังคมคนดีเหล่านี้ต้องมีมิติของสุขภาพที่ดีด้วย
นะครับเป็นกิจกรรมดีๆมากๆนะครับ